จุงกะสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับลูกชาวนาซกเราเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องวันนี้มา อยู่ที่วัด บ้านจระเข้มาก กับ วันทอดกฐินพี่น้อง ลำดับต่อจากนี้นะครับน้องประธานในพิธีก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับน้องทุกคน ที่มาร่วมบุญก็จะพนมมือนะครับเนาะเพื่อ จะเริ่มพิธีการนะครับเนาะสวดมนต์และก็เทศนะครับเนาะจากนั้นก็จะเป็นพิธีการของการ ถวายพระกฐินในปีนี้เรามาชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันครับพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็จะเป็นการทอดกฐินนะครับเนาะเจ้าภาพพระกฐินนะครับเนาะตอนนี้ก็จะเป็นพิธีการ เดี๋ยวเรา
ค่ะ ค่ะค่ะคุณแม่ตีบานะคะค่ะเดี๋ยวทุกท่านนะคะเจ้าภาพทุกท่านนะคะ ประนมมือ น้อมจิตอันเป็นกุศลนะพิธีสำคัญบุญใหญ่รอท่านอยู่นะและว่าตามเจ้าภาพกฐินในการนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินค่ะขอเชิญที่บอกค่ะ
นี่เจ้าภาพกฐินจะพานำ กล่าวคำถวายพระกฐินพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังภันเต อิมัง สะปะริวรัง กฐินะจีวรทุสัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สะปะริวรัง
ที่ล็อกไมค์ก็ไม่อยู่พี่น้องโอเคครับให้เดี๋ยวให้ พี่แหม่มจับไว้ให้นะครับเนาะ
คันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัคคะระตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิฏฐายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีว กฐิน พร้อมทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมทั้งบริวารนี้ และครั้นรับแล้ว ขอพระสงฆ์ จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และเพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ โอเคครับตอนนี้ ตอนนี้ก็กล่าวคำถวายเสร็จก็จะมา โอเคครับตอนนี้ก็เป็นการ ยกถวายเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะการทอดกฐินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการ กรานกฐินนะครับเนาะมาชมวิธีการนะครับเนาะการทอดกฐินของวัดบ้านจระเข้มาก กันต่อกันนะครับพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้านิสังสะบริวารทั้งปวงนี้
มีให้เก้าอี้ให้นั่งเนาะ
เป็นของคุณโยมสุติวัฒน์คุณโยม โลละเวียนประโคน และครอบครัวพร้อมด้วยคณะสัตยา ญาติโยม บ้านโคกพระหมู่แปดบ้านจระเข้มากหมู่หนึ่ง บ้านจระเข้มากหมู่สิบเอ็ด คณะญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาบ้านใกล้เรือนเคียง ทั้งแปดทิศ ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาทั่วไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงณที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทานและกิจตาม พระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระพุทธาธิบาย สังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาภิคุณ มีสติปัญญา สามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกรณ์เป็นต้น ภิกษุรูป นั้นจึงสมควร เพื่อกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมอนุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงขอโอกาสยอมอนุญาตให้ภิกษุรูปนั้น เถิด
ข้าพระกฐินทานกับทั้งค่าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า เห็นสมควรแก่ พระเมือง ธรรม นาคธรรมโม ผู้มีสติปัญญาสามารถช่วยกันทำช่วยกันกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเห็นไม่สมควร จงทักท้วง ในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สังฆสัญญาณสาธุการะพร้อมกันเถิด
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ พิธีการ
บัดนี
ทอดกฐินหรือว่าถวายผ้ากฐิน
้ท่านทั้งหลายได้ทราบเลยว่า
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
พระภิกษุผู้มีสติปัญญาดี มีความประพฤติดี
พอถวายกฐินเอกเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นการถวาย
และได้ รักษาภารกิจของพระสงฆ์ที่จำพรรษาผู้ไหนมา
ผ้าไตรบริวารนะครับเนาะท่านรองจากผ้ากฐินโอเคครับเรา
ในอาวาสวัดจระเข้มากเป็นผู้กราบพระกฐิน
เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันครับ บุญกฐินจะเกิดขึ้นหลังจาก ออกพรรษา ช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนาะทุกวัดจะมีการจัด กฐินแล้วแต่วัดใดนะครับเนาะจะจัดวันไหนนะครับเนาะในส่วนของวัด จระเข้มาก ก็ได้จัดในวันที่ยี่สิบหกก็คือวันนี้นะครับเนาะ <coughs> พิธีการหลังจากที่ ทอดผ้ากฐินพระไตรกฐินเอกเสร็จเรียบร้อยนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบริวารนะครับเนาะก็แล้วแต่นะครับบางวัดก็จะจัดไตรบริวารนะครับเนาะไตรละห้าร้อย สองร้อย สามร้อย หนึ่งร้อยแล้วแต่นะครับทางวัดนะครับเนาะ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของญาติโยมด้วยนะครับพี่น้องเราด้วยว่า ใครจะจองผ้าไตรบริวารราคาเท่าไหร่นะครับเนาะเพื่อสมทบทุนในการ หลังจากที่เราจองผ้าไตรนะครับเงินส่วนนี้ก็จะมอบถวายวัดนะครับเพื่อเอาไปทำภารกิจนะครับเนาะในการสร้างวัดสร้าง บูรณะ ปฏิสังขรณ์วัดต่อไปพี่น้องเรามาชมบรรยากาศการถวายผ้าไตรกัน ครับผม คนหนึ่งพี่น้องยังมาไม่ครบนะครับ
พร้อมแล้วน้อมถวายพระไตรเบื้องหน้าพระสงฆ์เจ้าค่ะ สา ธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ เราน้อมถวายพร้อมกันนะคะ ค่ะที่ไม่มีรายชื่อลงมาเลยนะคะ นะที่จำเป็นนำเรียนชื่อไปแล้ว ค่ะยืนประจำตรงหน้าพระสงฆ์ค่ะ ค่ะ พร้อมน้อมถวายพระไตรแด่พระสงฆ์จำพรรษาทั่วไตรมาสในอาวาสวัดจระเข้มากสาธุสาธุสาธุสามประจำเบื้องหน้าพระสงฆ์ก่อนนะคะจ้าเนาะลุกมาเลยเพราะว่ารายชื่อตกหล่นนะพิธีกรน้อมกราบขออภัยสมควรลงโทษนะแต่วันนี้ขออภัยยกโทษให้ลูกก่อนอ่าประคองไว้ก่อนลูกนะคุณแม่ยืนตรงนี้ค่ะ จ้าอ่าคุณแม่ยืนตรงนี้นะอ่ะ
เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะการถวายผ้าไตรบริวารเสร็จเรียบร้อยนะครับท้ายสุดก็คือการ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับการใส่บาตรทิพย์พี่น้องนะครับเนาะสุดท้ายท้ายสุดโอเคครับทุกคน อี พี นี้คลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะฝากติดตามลูกชาวนาซอกกราวนะครับเนาะ อี พี นี้ขอลาจุงกะสวัสดีครับ